สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ด้วยจ้ะ เอาบรรยากาศพาพี่น้อง วันนี้วันที่อะไร ที่ 9 ที่เป็นวันเสาร์ของเดือนมกราของปีใหม่นะ หกอะไร โอ้ย จำอะไรก็ไม่ได้แล้ว ค.ศ. พ.ศ. จ้ะ นี่คือบรรยากาศของวันนี้จ้ะ วันเสาร์ของเดือนมกรา วันนี้ต้นเดือน ใกล้จะใกล้กลางเดือนแหละ วันที่ก็ลืม ตอนที่ออกมาก็ลืมดู ตอนเวลานี้ก็เวลา 11 โมงเช้า หรือว่า 5 โมงเช้าเมืองไทยเราเนาะ เวลา นอร์เวย์จ้ะ เวลาของนอร์เวย์ ในเมืองไทยเราก็ประมาณ 5 โมงเย็นเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะ หน้าตาก็เพิ่งตื่น เอ้ย ตื่นนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเลย เห็นบรรยากาศก็นี่เริ่ม ตอนแรกมันมืดไง กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำ เห็นบรรยากาศตอนนี้มันเริ่มสว่างไง ตอนเมื่อเช้าตื่นมา 9 โมงมันยังมืดอยู่ ช่วงนี้มืดนานแล้วก็เห็นกลางคืนแสงเหนือ ย่าดาวก็ถ่ายตรงนี้ กลางวันก็ถ่ายตรงนี้ อุ้ยหนาว ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา เห็นบรรยากาศนี้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว พี่น้องก็ไม่มีคลิปเก็บเพชรก็ไม่มีคลิปอะไรให้พี่น้องดูนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยทนหนาวหน่อย ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาว นึกได้ก็จับมาถ่ายเพียวๆ เรียวๆ อะไรเลยแหละ นี่จ้ะบรรยากาศ เอามาให้พี่น้องดูอยู่ ฝั่งนู้นฝั่งทุ่งซานจันก็เล่นสกีเล่นอะไรตรงนี้ก็มี เดี๋ยววันไหนว่างๆ นั่น เดี๋ยวคุณปู่ว่างก็จะพากันขับไปขึ้นบนเขา แล้วก็หยิบไปหาทำคลิปมาให้ดูจ้ะ ก็หลังจากติดโควิด โควิดหายแล้วก็ย่าดาวก็อยู่แต่บ้าน แต่ออกไปซื้อของนอกบ้านแค่สองครั้ง นี่จ้ะบรรยากาศ มาดูไอ้นี่เนาะจ้ะ ย่าดาวจะให้ดูไอ้ที่วัดไอ้นี่นะ อะไรนะ จ้ะ ติดลมไม่อะไรเลย ก็ไม่เห็นนักนะจ้ะ ตาก็ลายเนาะ หมอกก็ลบ เอ้ย นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มันหนาวขนาดไหนคุณลูกตักเอ้ย นี่จ้ะ นี่ฝั่งเฟียนไฮเซน เอ้ย นี่เขตตัวเมืองตรงนี้ ตรงนี้คือตัวเมืองตรงนี้ นี่ก็ภูเขาขึ้นสูง เดี๋ยวเขาขึ้นไปเล่นกัน มีกระเช้าขึ้นเล่นตรงนั้น นี่ ตรงนี้ก็ไปเล่นสกี เล่นสลาลมเล่นอะไรตรงนี้แหละ เสียตังค์แพงๆ อยู่บนยอดเขานี่ไฟ นั่นก็ไม่ได้ซูมดอกจ้ะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศ อุ้ยหนาว นี่จ้ะ ตอนนี้หิมะก็ไม่ตกวันนี้ แต่ว่าก็ปอยตั้งแต่คืนแล้ว ฝั่งโรงพยาบาล ตอนนี้ย่าดาวเข้ามาในบ้านแล้วพี่น้อง มันหนาว ต้นคริสต์มาส ปกติต้นคริสต์มาสจะตั้งตอนนี้ ตอนนี้คุณปู่แกออกแล้ว เหลือแต่ผ้า นี่เรื่องนะสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศหนาวแค่ไหน นี่ย่าดาวเข้ามาในบ้านตอนนี้ ตอนนี้บ้านไงหมดบ้านตื่นนอนสองคน ย่ากับหลาน ย่าดาวกับเซนโด หลานชาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คิดถึง ดูนี่นะ ชัดๆ นะจ๊ะ นี่จ้ะ บรรยากาศข้างนอก ตอนนี้ย่าดาวเข้ามาในบ้านแล้วมาถ่ายในบ้าน ตอนนี้ภาพซูมเด้อจ้ะ ให้พี่น้องดู ให้พี่น้องเห็นเนาะจ้ะเนาะ ซูมมาแล้วจ้ะ ตั้งเฟียนไฮเส้นบนไอ้ที่นักท่องเที่ยวมาขึ้นกระเช้าขึ้นไปบนเขา อันนี้หน้าหนาวก็ปิดแล้ว นี่อยู่บนศาลาลุงดูเล่นสกีกันตั้งนี่ฝั่งนู้นน่ะ ที่น้ำทะเลนี่ก็ทะเลนะ รอบเป็นเกาะ เมืองย่าดาวอยู่นี่เป็นเกาะเล็กๆ ฝั่งที่เราเห็นฝั่งนู้นคืออีกเกาะหนึ่ง เกาะแผ่นดินใหญ่อันนั้น แต่เมืองย่าดาวอยู่ในทรุมเซอนี่เกาะเล็กๆ ที่เห็นเป็นตึกนั่นตึกโรงแรมของโรงพยาบาลจ้ะ โควิดก็เต็มไปดอก ย่าดาวก็เพิ่งหายได้ 3 อาทิตย์นี่ละมั้งประมาณ แต่ก็ไม่ได้ไปไหน ติดกันทั้งบ้าน ไม่ติดแต่ลูกชาย น้องหวัดดีหน่อยครับ ไม่เห็นครึ่งตัวเห็นแต่หน้า หวัดดีหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาหวัดดีหน่อย
สวัสดีครับ
โควิดหายโควิดยัง แน่ใจ ไม่ใช่เอามาติดแม่อีกนะ ไปโรงเรียนระวังด้วยล่ะ <laughs> หลานชายติดโควิดจากโรงเรียนมาติด ย่าติดแม่ ในบ้านหมดนะกัน ในบ้านมีห้าชีวิตจ้ะ ในบ้านมีห้าคน ติดโควิดสี่คน พ่อเขานอนเฝ้าลูก จนก็ไม่ติด แต่ย่าแค่ไปเฝ้าเป็นบางครั้งบางคราว ก็ติด ย่ามันเพราะย่าโรคหลายโรคเนาะ คนป่วย คุณปู่ก็ติดจากย่าที่นี่ แล้วแม่เขาก็ติดกับลูก แต่แม่ก็ติดทีหลัง ย่าเป็นคนที่รายที่สอง หลังจากเซนโดติดแล้ว แต่ตอนนี้พากันหายหมดแล้วจ้ะ มีหมดทั้งบ้านไม่ติด แต่ลูกชายย่าดาว เฝ้าลูกชายได้นอนเฝ้ากันได้ แต่ก็ไม่ติด ไม่ต้องกลัวนะจ้ะ ภูมิคุ้มกันของคนเรามันก็แตกต่างกัน นี่จ้ะ บรรยากาศ สวยไหม สวยเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ ตอนนี้ภายในบ้านก็เก็บต้นคริสต์มาสจ้ะ ต้นคริสต์มาสตั้งตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ตอนนี้ก็ตื่นนอนสองคนกับลูกชายหล่า ลูกหลงย่าดาว <laughs> ผักหมี่กี่ใบก็มัวแต่เป็นโควิด ไม่ได้รดน้ำรดท่า นอนซมอยู่ 2-3 อาทิตย์ ผักตายหมด นี่รดน้ำก็ไม่อยู่ เหลือแต่พริกนิดนึงนี่ บรรยากาศภายในบ้านย่าดาวนี่ นี่เรือประมงก็ออกทะเลแหละ หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ ตอนนี้จ้ะ บรรยากาศให้ดู นี่คือเครื่องทำความร้อนบ้านย่าดาวจ้ะ มีทุกจุด บ้านย่าดาวจะไม่มีไอ้เตาผิงด้วยจ้ะ มีแต่ไอ้ตัวฟรีตัวทำความร้อน ติดทุกจุดภายในบ้าน เป็น 10 ตัวนั่นแหละ ตอนห้องนอน ห้องนอน นี่จ้ะ แต่บางบ้านก็เริ่มถอดไฟคริสต์มาส ช่วงโควิดนะจ๊ะ มันก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ค่อยมีอะไร คนก็ไม่พลุกพล่านนะ คนก็กลัวไม่ไปเยี่ยมมาหาสู่เมืองนอก ที่แล้วเป็นไข้ก็ ที่เล่าให้ฟังเด้อ ย่าดาว ไข้กินยาอะไร ไม่ได้กินยาทิฟฟี่กันจ้ะ ให้ดูรอยล้อรถ <laughs> รถมันเลี้ยวพอดี มันหิมะตกใหม่ๆ สวยนะจ๊ะเนาะ แต่ปีนี้ย่าดาวยังไม่ไปออกเล่นหิมะจักทีเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ย่าดาวยังไม่ไปออกไปเล่นหิมะข้างนอกจักที อยู่แต่ในบ้าน ปกติก็อยู่แต่ในบ้านนี่แหละ จะออกไปเล่นแค่หิมะบางครั้งบางคราว แต่ปีนี้ยังไม่ได้ออกไปจักครั้งเลย เดี๋ยวที่หาเวลาออกไปอยู่ ตั้งแต่หายจากโควิดมานี่ก็ได้ออกไปนอกบ้าน พูดแล้วพูดอีกเนาะ ได้ออกนอกบ้านไปซื้อของกินแค่สองครั้ง ก็อยู่แต่ในบ้าน ปกติย่าดาวหน้านี่ก็จะอยู่เหมือนกบจำศีล จะอยู่แต่ในบ้าน จะไม่ค่อยออกนอก นี่จ้ะคือบรรยากาศข้างนอกตอนนี้ ให้ดูแต่ได้ในบ้านนี่แหละจ้ะ ถ้าอยู่กับลูกชายหล่าคุยกันปะน้องปะแนง นี่ก็เพิ่งตื่นนอน ข้าวก็ไม่กินเลย นี่จ้ะชีวิตคนไทยในนอร์เวย์จ้ะพี่น้องเอ้ย คนก็ทำงานเขาก็ไปทำงาน แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ก็อยู่กันอย่างนี้เด้ นี่ก็ยังพากันอยู่ในชุดนอน ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้างามๆดอกจ้ะ ย่าดาวคนแต่งตัวไม่เป็นนี่แหละ ปากกันอยู่นั่น เนี่ยชีวิตย่าดาวแต่ละวัน ถ้าหน้าละร้อนน่ะ หน้าเก็บเห็ดน่ะ ย่าดาวไม่อยู่บ้านดอก ถึงเป็นขนาดไหนก็ได้ให้ออก ชอบไปเก็บเห็ด คิดถึงกันไหมจ้ะ คิดถึงก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนเด้อจ้ะ ช่วงนี้ย่าดาวไม่ค่อยได้ทำคลิป ไม่มีคลิปหลายที่ทำให้ แล้วก็ตั้งแต่หายจากโควิดนี่มันก็พูดมันก็เหนื่อยเร็ว นะจ๊ะ ตอนที่ว่าที่ทำคลิปตอนที่ว่าเป็นโควิด คือเขาก็จะบอกเล่าก็ไม่มีแรงที่เล่าอะ พอจบมาแล้วก็เล่าไม่ถูก มาหายมาแล้ว นี่จ้ะ ขอให้ดูตอนนั้นที่นี้อีกทีนึงนะจ๊ะเนาะ ก่อนที่จบคลิป คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ ชีวิตคนไทยในนอร์เวย์จ้ะ ย่าดาวอยู่นอร์เวย์ทางเหนือ ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ว่าติดโควิดเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็หายดอก แต่ย่าดาวยังผ่านจุดนี้มาแล้ว เป็นทั้งครอบครัว มีห้าคนก็ติดกันไปสี่คน ก็พากันดูแลเอง ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลเหมือนอยู่เมืองไทยดอกจ้ะ ถ้าเราหายใจเองได้ตราบใดก็มีแต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็โทรติดต่อหมอ ให้มารับเอา รับเอา ไม่ใช่ว่าเขาจะมารับได้เลยจ้ะ เขาก็ต้องมาซักประวัติเราเหนื่อยคักกว่าเก่า อยู่ไหวก็พากันอยู่กินกันเงินกัน ก็ใช้ยาสองตัว ยาพาราก็ทิฟฟี่ โชคดีพักคุณปู่เอาทิฟ คุณแฟนย่าดาวน่ะ เขาเมื่อยาทิฟฟี่มาจากเมืองไทยพอดี มีตั้งนั้นแหละ ที่กินยาทิฟฟี่วันนี้เป็นเพราะอะไรวันนี้ การกินยาทิฟฟี่นี่มันช่วยได้ตรงที่ว่ามันก็หายไข้คือกันกับพารานะจ๊ะเนาะ แต่มันจะดีกว่าพาราตรงที่ว่า กินแล้วเราง่วง เราก็เหงื่อแตกเร็ว กินทุก 4 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง 4 ชั่วโมงนี่แหละจ้ะ ก็กิน กินแล้วก็นอนให้มันเหงื่อแตก มันก็จะมีแรงขึ้นละ ไม่มีใครอยู่นี่ ไม่มีใครดูใครจ้ะ อยู่ใครอยู่มัน อยู่คนละห้องคนละมุมเลย ปู่ย่าหลาน มีพ่อเขาคนเดียวที่แข็งแรง แล้วก็รักษาตัวแยกห้องออก ย่ากับปู่ก็นอนห้องเดียวกัน เซนโดกับแม่เขานอนห้องเดียวกัน ปกติเซนโดนอนห้องคนเดียว แต่ว่าลาไข้ก็ต้องดูแลเขา ก็เอายาทิฟฟี่ให้หลานกินคือกัน ก็พากันอยู่เงี้ยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้จ้า คนดีก็ดูแลตัวเองจ้ะ คนเป็นแล้วก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ตายแล้วจ้ะ ถ้ามันไม่ถึงคราวตายนะเนาะ แต่เพียงมันเป็นโรคติดต่อง่าย ย่าดาว ความคิดย่าดาวว่าโควิดเป็นโควิดนี่นะ ก็ไม่แตกต่างกับไข้หวัดใหญ่ อาการหนักเหมือนกัน แบบเวลาไข้ขึ้นนี่ แทบจะเอาว่าเจ้าของที่ไม่รอดหรอก แต่ใจสู้ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็การพักผ่อน กินยาทิฟฟี่นอน แล้วก็มันยิ่งทำให้เราสู้ขึ้น แล้วก็ไม่ต้องคิดมาก มันก็ปวดหัวที่แตกไหมล่ะ ถ้าเรากินยาแล้วก็เราพักผ่อน มันก็ไม่ค่อยรู้สึก โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ